ยอมไปจึงซา คงยังโซ ไม่นอเฮ เฮ้ย
อ้าวท่านมาได้ไง
อะไรเฮีย นี่ข้ามีอะไรมาเสนอท่านวันนี้ <laughs> นี่ เขาเรียกว่าน้ำมะขาม
น้ำมะขาม
เป็นน้ำมะขามเปียกจากยอดเขาเอเวอเรสต์
โอ้ เดี๋ยวเขาไอ้เวเลสนี่ก็ปลูกมะขามเปียกกันเลยเหรอ
ที่ ไม่ใช่พกมะขามขึ้นไปที่ยอดเขาเข้าตาข้าแหละ พกมะขาม พกมะขามขึ้นไปต้มที่ยอดเขาเอเวอเรสต์ท่านลองดู
นั่นท่านเยี่ยวไปใช่ไหม
ยัง ไม่ได้เยอะครับข้าลุกไม่ได้ปวดเท้าข้าลงเออ เพียงหยดเดียวนั่น ป้าไป
ฉันว่าน้ำมันเริ่มจะขุ่นแล้วนั่นท่าน
ลองดมดู กลิ่นมันจะหอมมาก
ไหนข้าขอลองดมบ้างสิ
อ่า
ไหนท่านลองหยดตรงนี้หน่อย
เออ เออ เออไงของเขาดีวันนี้ท่านก็ดีเหมือนกันนะ
อืมกินใช้ได้แล้วไอ้ขวดนั่นอะไรเหรอ
เออ อ่า
ได้ข่าวขวดนี้เด็ดใช่ไหม
ขวดนี้เด็ด สารส้มละลายน้ำ จาก ยอดเขาฟูจิ
โอ้โห
มาจากญี่ปุ่นนะท่าน เนี่ยท่านอันนี้
อย่าเพิ่ง
อันนี้ท่านอย่าดม
มาจากเมืองอะไร
ฮะ
มาจากเมืองอะไรประเทศญี่ปุ่น
โอ้ยยอดเขาฟูจิอะไรท่าน แต่อันนี้
มาจากเมืองอะไร
อ่าคุชุโปโต
แล้วท่านไปเอามาได้ไง
อ่ะ ข้า เออเออ ช่างมันเถอะ เอานะ โอ้ย
โอ้ย
แค่นี้ยังเสิร์ฟจมอีกอ่ะอันนี้ท่านลองดมดู แต่ถ้าจะดมแบบเมื่อกี้
โอเค
แสบตา เฮ้ย เออ
แล้วตีเป็นของใช่ไหมได้ข้าได้เก่า
โอเค นี่
ข้าขอลองอีกทีได้ไหม
อย่าไปลองมัน สองขวดนี้ มีคนขอซื้อต่อค่าล้านหนึ่ง
ล้านหนึ่งเลยเหรอ
ข้าผมไม่ขาย
ท่านเก็บไว้กินคุกกับข้าวกินเถอะ
ข้าผมไม่ขาย
แล้วท่านขายจะขายค่าเท่าไหร่
มีมีมีอีกเจ้าหนึ่งมาขอซื้อข้าอีกสิบล้าน
สิบล้าน
ข้าไม่ขาย
โอ้ตายห่าแล้ว
นี่ข้าขายท่าน สองขวดร้อยยี่ ขายขายผ่านเลย
ขายขาดเลย
สองขวดร้อยยี่
ทำไมท่านถึงขายค่าถูกขนาดนี้อ่ะ
อ้าวคนกันเองอ่ะท่านดีเฮีย
แล้วแล้วถ้าข้าทาไปข้าจะได้เลเหไหม แล้วถ้าสองนี้มันบวกกันจะเกิดอะไรขึ้น
เฮ้ยอย่านะระเบิดนะ
ขนาดนั้นเลยเหรอ
เอ้า
ข้าต้องลองก็แล้ว เอาวางไว้ตรงนี้ก่อนให้มันไหลแล้วก็ชาร์จ
เออสบายจังเลย เดี๋ยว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 
รู้สึกว่ามันดูดดีจริงๆแถวนี้
อ๋อ นี่บ้าน
ที่ท่าน
บ้านท่านทีวีไม่ชัดไหม
อย่าเพิ่งท่านเมื่อกี้จะช่วยข้าเลยนะเมื่อกี้
ข้าคิดออกอาจารย์เลย บ้านท่านทีวีไม่ชัดไหม
ทำไม
เอาจานดำไปติด เอาจานดำไปติดผนังบ้านสักทีนะอาจารย์สักที ไปเถอะท่านไปเถอะ
เขาบอกไปทำกันอย่างนี้ เอาขวดนี้ไปก่อน อย่าพึ่ง
ไปเถอะท่าน นานละ เออเออ ท่าน มันหอมจุงเบย
ข้าเริ่มชักเบื่อท่านแล้ว ข้าไปดีกว่า
ข้าไปด้วยสิ แก หนาวชิบหายไอ้เหี้ย